กข61นะครับ แปลงนาของคุณลุงแกะนะครับ เนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วครับวันนี้เนี่ย มีพิโลกขึ้นมาปนนะครับ พื้นเก่าทำพิโลกอยู่พิโลกขึ้นมาติดเขียวพิโลกหน่อยนะครับ แต่พื้น ของ ตัว61นี่เขียวสุกหมดแล้วนะครับ สุกเต็มที่เลย แต่ตัวพิโลกยังเขียวอยู่ ก็เลยอาจจะเสียราคานิดหน่อยนะครับนี่รถเกี่ยว3คันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเก็บเกี่ยวครับฝนกำลังจะมานะครับ ต้องรีบเก็บเกี่ยว นี่ครับ สวัสดีครับผมวิรัตปิ่นทองหรือลุงตี๋เกษตรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้มาเก็บเกี่ยว แปลงนาของคุณลุงแกะหรือคุณลุงสานิตนะครับ ที่อำเภอบางปะมานะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับ ว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับกข61นะครับ แปลงนาของคุณลุงแกะนะครับ วันนี้เรามาทำการเก็บเกี่ยวกันนะครับแน่รถ เก็บเกี่ยวนะครับ ทำหนีฝนทำแข่งกับเวลานะครับ ฝนกำลังจะมานะครับ นี่ครับ รถเต็มทุ่งเลยครับ นี่ครับถ้าเม็ดเต็มเต่งนะครับ มีพิโลกขึ้นแซมครับพิโลกเม็ดเขียวๆนะครับเนี่ยอาจจะติดเขียวเพราะพิโลกนะครับเนี่ย นี่นะครับรวงพิโลกนะครับรวงเขียวๆเนี่ย พื้นเก่าทำพิโลกอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะติดเขียวอาจจะเสียราคาอะไรนิดหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลผลิตกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ได้เสมอนาหรือว่าจะได้เกินนานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน เดี๋ยวรู้ผลแล้วครับ วันนี้ ครับนี่ครับ4คันนะครับรถ ทำแข่งกับเวลานะครับ ดูฝนมามืดเลยครับ ครับ นะครับ เกี่ยวแล้วนะครับ นาของลุงสานิตนะครับ เกี่ยวซ้ำนะครับ เกี่ยวเมื่อวานไม่เสร็จนะครับนี่ลุงสานิตเป็นไงครับลุงข้าว
พอได้ครับ
เมื่อวานได้ไปเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานได้ไป27 ตัน 56
แล้ววันนี้เหลือเกี่ยวกี่ไร่ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณ20 ไร่ประมาณ
อ๋
ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันเกี่ยวอะไร ที่
อคิดว่าไร่ละตันได้ไหมครับ
ก็ได้นะครับ
โอเค
ต้องดูตอนเสร็จครับ
ครับผมครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวดูเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันโอเคครับ นี่นะครับกข61นะครับ เก็บเกี่ยวกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอดีฝนตกวันนี้มาซ้ำกันนะครับ เหลืออีกประมาณเมื่อวานได้กี่ไร่ครับลุงเมื่อวานเกี่ยวไป
ก็ประมาณ20ไร่
วันนี้ก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับครึ่งหนึ่งประมาณ
อ๋อเมื่อวานได้ไป20กว่าตันแล้ว
21 ตัน 50 กว่าถัง
21 ตัน 50 กว่าถังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้นะครับ เนี่ยนะครับข้าวสุกจัดเลยนะครับไม่มีเม็ดเขียวเลยเมื่อวานมีพิษโรคติดนิดหน่อยนะครับ พื้นเก่าเป็นพิษโรคนะครับนี่อันนี้ไม่มีพิษโรคเลยนี่สุกๆเลยครับอันนี้ นี่นะครับดูนะครับความสวยนะครับ เมื่อวานได้ราคาเท่าไหร่ครับลุง
เมื่อวานเปียกฝน 7,900
อ๋อได้ 7,900นะครับเมื่อวานเปียกฝนด้วยแล้วก็ติดพิษโรคเขียวด้วย
เขียวด้วยครับ
ครับวันนี้อีนี้แดงๆเลยนะครับไม่มีเขียวเลย เดี๋ยวฝากติดตามนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวสรุปยอดให้ดูนะครับ รอบบ่ายนะครับ ครับสรุปผลนะครับได้46ตัน56ถังนะครับ ครับสวัสดีครับ